สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีสูตรกู้ผิวหน้าให้กลับมาขาวใสเร็วทันใจมาฝากนะคะ สูตรนี้รับรองค่ะได้ผลจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภู พิค เมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องภูพิกลำพูนด้วยเจ้า
เป็นสูตรมาร์กหน้านะคะ เพื่อทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างทันใจมาฝากค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ แต่จะใช้แต่ไข่ขาวเท่านั้น เราจะตอกไข่เพื่อแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ เนื่องจากในไข่ขาวมีวิตามินและโปรตีนสูง ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยดูดซับสารพิษ ฟื้นฟูผิวหน้านะคะ จากปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย ความมัน ฝ้ากระ ให้กลับมาดูดีขึ้นอีกครั้งค่ะ เมื่อเราได้ไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กาแฟลงไปอยู่1ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ในกาแฟมีสารคาเฟอีนช่วยยับยั้งการอักเสบของสิว ลบรอยแดง และยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ทำให้ผิวเด้งดึง และก็มีความยืดหยุ่นดีขึ้นค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ในมะนาวนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และยังมีคุณสมบัติเป็น whitening ช่วยให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังมีกรด AHA ค่ะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แต่ถ้าใครที่แพ้มะนาวนะคะ ก็ให้ตัดขั้นตอนนี้ออกได้เลยค่ะ วิธีใช้นะคะ ทามาร์กบางๆให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีหรือจนกว่าจะแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ ผิวก็จะกระจ่างใสยังเห็นได้ชัดเลยนะคะ และในสูตรนี้นะคะ สามารถทำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ เพื่อผิวที่กระจ่างใสลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆจากธรรมชาตินะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ และถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เมนมาบอกได้ค่ะ เราจะลองทำดูค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออลำพูนเนอะเจ้า